การศึกษาไทยตอนนี้แย่ เรามองเด็กไทยเป็นพีระมิดไอ้หัวพีระมิดเนี่ยเราไม่ต้องไปซีเรียสเขาหรอกเขาตัวรอดป๋าคิดว่าเราโฟกัสผิดเรามัวแต่ชื่นชมเด็กไทย10คนที่โอลิมปิกเด็กไทย5คนเนี้ยเรากำลังสนใจเด็กอยู่ประมาณ 0.01% ของเด็กไทยด้วยซ้ำแต่เด็กไทยอีก 80% ซึ่งเป็นกลางพีระมิดและป๋าว่าเกินครึ่งนะอยู่ที่ฐานพีระมิดไม่ว่าจะเป็นการเข้าไม่ถึงการศึกษาที่ดีการหลุดออกจากระบบการศึกษาเลยด้วยซ้ำหรือแม้กระทั่งกับคณะต่างๆที่เขาอยากเรียนครูดีๆก็อยากจะอยู่แต่โรงเรียนดังๆยิ่งดังก็ยิ่งมีเด็กเข้าก็ยิ่งได้เงินเยอะแต่โรงเรียนที่ออกไปตามชานเมืองหรืออำเภอไกลๆเนี่ยโอ้โหทั้งเรียนบางทีเนี่ยครูคนหนึ่งสอนแม่งต้องกี่วิชามันเป็นไปไม่ได้สอนไม่ได้หรอก ความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาประเทศไทยมันห่างกันห่างกันห่างกันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเด็กได้เรียนก็ได้เรียนได้เรียนจนเหลือเฟือเด็กที่ไม่มีโอกาสจะได้เรียนก็ยิ่งไม่มีโอกาสจะได้เรียนยิ่งสภาวะตอนนี้เศรษฐกิจยิ่งแย่ไปแบบนี้ใครเล่าจะเหลียวแลเขา ทุกวันนี้ เด็กที่ประสบความสำเร็จในการสอบป่าว่าเกินครึ่งพึ่งกวดวิชาในเมื่อเด็กส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จพึ่งกวดวิชาทำไมเราไม่ให้เด็กทุกคนของประเทศสามารถเข้าถึงกวดวิชาได้ก็มันแพงไงไม่มีตังค์จะไปเรียนได้ไงปัญหานี้ป๋าคิดว่า ป๋าช่วยได้แพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์ซึ่งระดมติวเตอร์ที่เป็นระดับชั้นนำของประเทศเอาความรู้ต่างๆในทุกวิชานะครับและทุกระดับชั้นตั้งแต่ประถมยันมัธยมปลายออกมารวมกันทั้งหมดเพื่อกระจายออกไปให้กับเด็กไทยได้เรียนด้วยราคาที่แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีกำไรเลยเป็นการเรียนเพิ่มได้ตลอด 24 ชั่วโมงติวเตอร์ทุกคนที่มาร่วมโปรเจกต์นี้มีความอยากอย่างหนึ่งครับเด็กไทยควรได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันและทั่วถึง